อย่างไรก็ตามเรื่องนี้คงเห็นนะครับว่าต้นแบบของประชาธิปไตยนะครับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขเนี่ย ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับ democracy หรือประชาธิปไตยนะต้นแบบที่สำคัญกำลังเขาเรียกว่ามันมีมากจนเกินไป เละเหมือนกัน นะครับ ในขณะที่ประเทศอื่นๆอย่างซูดานเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ากลับกลายเป็นประเทศที่เกิดสงครามโควิด -19 ตอนนี้ก็ทะลุ 49 ล้านจะ 50 ล้านเข้าไปแล้วนะครับใกล้ 50 ล้านเข้ามาทุกทีทุกทีทุกที สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็ มี ประเด็นที่น่าสนใจครับ <coughs> ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับ <coughs> สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับโดยเฉพาะเรื่องโควิด -19 แล้วก็เหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่ผมเรียนไว้นะฮะก็ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง เริ่มมีการจลาจลเกิดขึ้นในหลายมลรัฐของสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็ไม่มีการยอมถ่ายโอนอำนาจประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกากำลังวุ่นฮะไปเริ่มต้นก่อนสหรัฐอเมริกาทุบสถิติโควิด -19 ติดเชื้อโควิด -19 100,000 รายขณะที่อังกฤษต้องล็อกดาวน์ในระลอกที่ 2 สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับทำสถิติใหม่ตัวเลขใกล้ๆหรือกระทั่ง 100,000 คน เวลาเดียวกันกับจำนวนผู้ เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลทะลุ5 ล้านขอไป 50,000 คนนะครับเป็นครั้งแรกในรอบ 3 เดือนส่วนสหราชอาณาจักรต้องเริ่มบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ ทั่วทั้งแคว้น อังกฤษนะครับเป็นรอบที่2นะครับ เมื่อช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็หนักนะครับในขณะที่อิตาลี นะครับหวนสู่วิกฤตอีกครั้ง นะครับ ติดเชื้อโควิด -19 ทะลุ สูงสุดวันเดียว 3.4 หมื่นคนนะครับเตรียมบังคับใช้กฎหมายเคอร์ฟิว อิตาลีพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 34,505 คน นะครับช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุขถือเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันสูงที่สุดนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดนับขึ้น 30,000 กับ 550 คน นะครับนอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขของอิตาลียังมีรายงานพบผู้เสียชีวิตโควิด -19 นะครับอีก 445 คน เพิ่มขึ้น 352 คนนะครับก่อนหน้านี้ถือว่ามีผู้เสียชีวิตรายวันจำนวน 400 คนเป็นครั้งแรก ตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคมเป็นต้นมานี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่ สถานการณ์โดยรวมฮะ ก็สหรัฐ นะครับ หลังจากที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนอกจากหนักแล้วตอนนี้ก็มีตัวเลขรายงานเพิ่มขึ้นเป็น 190,000 เข้าไป 109,757 คน นะครับจากการนับของรอยเตอร์ ซึ่งเป็นการทุบสถิติ 2 วันนะครับขณะที่โควิด -19 แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับในฝั่งของยุโรปนะครับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ปรากฏว่าราคาน้ำมัน ปรากฏว่าพุ่ง น้ำมันลงนะครับทองคำพุ่ง50ดอลลาร์สหรัฐหุ้นสหรัฐอเมริกาทะยานนะครับรับข่าว <coughs> โจไบเดนคว้าชัยชนะการเลือกตั้งนะครับเฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยเดิม นะครับราคาน้ำมันขยับลงเกือบ1ดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ถูกฉุดจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและส่งผล ต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ยังไม่ชัดเจนอย่างไรก็ตามแนวโน้มโจไบเดนผู้สมัครของเดโมแครต จะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะนะครับช่วยดันวอลล์สตรีทพุ่งแรงนะครับทองคำแตะระดับสูงสุดในรอบ7สัปดาห์โดยส่วนใหญ่ก็นี้ก็ เชียร์โจไบเดนนะฮะจากเดโมแครต <coughs> ในขณะที่รัฐบาลกลางของ เอธิโอเปีย นะครับทำสงครามกันทางภาคเหนือของตัวเองส่งเครื่องบินรบถล่มปูพรมซูดานนะครับ ปิดพรมแดนและก็ด่านด้วย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า กองทัพเอธิโอเปียแถลงยืนยันนะครับ กำลังทำสงครามกับภูมิภาค ที่เกรทางเหนือของประเทศส่งเครื่องบินเจ็ต ทิ้งระเบิดปูพรม นอกเมือง นะครับนายกรัฐมนตรีอาบีอาเมด กล่าวจะยังใช้กำลังต่อส่วนซูดานสั่งปิดพรมแดนเอธิโอเปียแล้ว สำนักข่าว BBC นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีเอธิโอเปียนะครับประกาศ จะยังคงใช้กำลัง ทำงานต่อไปในการจัดการภูมิภาคนะครับที่เกรทางเหนือของประเทศท่ามกลางความวิตกว่า ถึงขั้นจะกลายเป็นสงครามกลางเมืองนะครับรัฐบาลของอาบีออกมาอ้างว่ากองกำลังภูมิภาคที่เกรกำลังโจมตี ฐานทัพนะฮะกองทัพเอธิโอเปียที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคขณะที่ ประธานาธิบดีนะครับภูมิภาคที่เกรของ พรรคแนวร่วมปลดปล่อยประชาชนชาวที่เกรนะครับออกมายืนยันว่าในเวลานี้ภูมิภาคของที่เกรกำลังอยู่ในสภาวะของสงคราม น่าเหลือเชื่อนะฮะสถานการณ์กลับมารุนแรงในช่วง หลังวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 อย่างน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เฮอริเคน อีตานะครับเล่นงาน อเมริกากลางนะครับก่อนน้ำท่วมครั้งเลวร้ายหลายชาตินะครับตอนนี้ก็ตายไปทะลุกว่า 70 ศพ นะครับเฮอริเคนอีตาโหมกระพือนะครับ หาฝน <coughs> นะครับอุทกภัยเลวร้ายเล่นงานภูมิภาค อเมริกากลางด้วยตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับล่าสุดพุ่งเป็น 70 คนแล้วนะครับ ท้องถนนหลายสายกลายเป็นน้ำนะครับและมีความกังวลว่าชาวบ้านหลายสิบชีวิตอาจถูกฝังทั้งเป็น หลังเกิดเหตุแผ่นดินถล่มมาทับที่พักอาศัยของพวกเขา นะครับซึ่งก็เป็นภัยธรรมชาติเกิดขึ้น ในขณะที่เกรทา นะครับเอาคืนฮะ ทวิตล้อเลียนทรัมป์ใจเย็นๆฮะทรัมป์ใจเย็นใจเย็นหลังผู้นำสหรัฐอเมริกาประกาศให้หยุดนับคะแนนการเลือกตั้งนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า เกรทา ทุนเบิร์กนักเคลื่อนไหว ภาวะโลกร้อนชาวสวีเดนนะครับได้ขึ้น Twitter ล้างแค้น 11 เดือนก่อนหน้านี้ใช้คำพูดทรัมป์นะครับ ล้อเลียนกลับผู้นำสหรัฐอเมริกาประกาศให้หยุดนับคะแนนเลือกตั้งหนังสือพิมพ์ USA Today ของสหรัฐอเมริกา ว่านักเคลื่อนไหวโลกร้อนชื่อดังเกรทา ทุนเบิร์กนะครับทวิตผู้นำสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ที่กล่าวบน Twitter หยุดนับคะแนน โดยสื่อ ไปถึงให้หยุดนับคะแนนเลือกตั้งที่กำลังดำเนินการอยู่ในเวลานั้นนะครับก็เป็นการล้อเลียนกันไปมา ในขณะที่ศาลแขวง นะครับ DC ออกคำสั่งไปรษณีย์ของ USPS นะครับต้องตรวจสอบ2รอบ ต่อวันหากนะครับบัตรเลือกตั้งตกค้างในรัฐกำลังนับคะแนน นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าผู้พิพากษาของสหรัฐอเมริกา นะครับออกคำสั่งให้สำนักงานไปรษณีย์สหรัฐอเมริกา USPS ตรวจ2ครั้งนะครับในแต่ละวันเพื่อหาบัตรเลือกตั้งคงค้าง ที่ยังคงมีการนับคะแนนนะครับพร้อมกำหนดให้มีการประชุมหารือกันนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นไฮไลท์วันนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง โวยบอกว่าโกงนะครับขณะที่โจไบเดนมั่นใจคว้าตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทรัมป์นะครับ ออกมาแถลงยืดยาวเลยนะครับโดยอ้างว่านะครับเขาถูกโกงนะครับชัยชนะโดยไม่มีหลักฐานแต่อย่างใดในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหลังจากการนับคะแนนใน รัฐสมรภูมินะครับหลายแห่งพบว่าเขาใกล้จะพบกับความปราชัย ส่วนโจไบเดนคู่แข่งของพรรคเดโมแครตแสดงความเชื่อมั่น นะครับว่าจะเป็นฝ่ายคว้าชัยในศึกเลือกตั้งเก้าอี้ ประธานาธิบดี โจไบเดนได้ให้สัมภาษณ์กับบรรดาสื่อมวลชนที่มีวุฒิสมาชิกแฮร์ริสคู่แข่งรองประธานาธิบดียืนอยู่ข้างๆว่าเขาไม่มีข้อสงสัยว่า หากการนับคะแนนแล้วเสร็จเขาจะเป็นฝ่ายชนะประธานาธิบดีทรัมป์เขายังรู้สึกดีมากๆกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้และเราไม่มีข้อสงสัยว่าเมื่อการนับคะแนนแล้วเสร็จวุฒิสมาชิกแฮร์ริสกับผมจะเป็นผู้ชัยชนะ ตัวแทนของเดโมแครตยังย้ำ ว่าทุกบัตรเลือกตั้งนะครับ ควรถูกนับตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นแบบนั้นและนั่นก็คือสิ่งที่ มันควรจะเป็นประชาธิปไตยบางทีก็ยุ่งเหยิงดังนั้นบางครั้งก็จำเป็นจะต้องมีความอดทนเล็กน้อย นอกจากนี้โจไบเดนยังร้องขอให้ประชาชนอยู่ในความสงบระหว่างกระบวนการนับคะแนนเพื่อนับคะแนนแล้วเสร็จเราจะทราบผลไม่นานหลังจากนี้คำสัมภาษณ์ของโจไบเดนมีขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ที่ ประธานาธิบดีเปิดแถลงข่าวในทำเนียบขาวประกาศว่าการนับคะแนนโหวต เฉพาะที่ถูกต้องตามกฎหมายผมเป็นฝ่ายชนะอย่างง่ายดายนะครับและพวกเขาพยายามโกงการเลือกตั้ง และเราไม่อาจปล่อยให้เกิดขึ้นได้นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยภาพรวมในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ นะครับต้องยอมรับนะครับว่า เหตุการณ์ความวุ่นวายในสหรัฐอเมริกากำลังเกิดขึ้นอาวุธปืนหลายล้านกระบอกถูกขาย ในช่วงระหว่างนี้นะครับก่อนที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยประชาชนส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกาอ้างว่าไม่เกิดความไม่ปลอดภัยนะครับ เกิดขึ้น แล้วก็เกรงว่าจะมีปัญหาจึงมีการระดมการซื้อปืนนะครับในสหรัฐอเมริกาเป็นการใหญ่ ซึ่งการระดมการซื้อปืนครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ มีการทำโพลของทั้งสองฝ่ายนะครับว่าแม้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะ ชนะการเลือกตั้งก็จะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันว่าจะฟ้องร้องต่อศาลต่อไปนะครับและยืนยันว่าเขาเป็นผู้ชนะ และก่อนหน้านี้เขาเคยบอกไว้เขาจะไม่ยอมถ่ายโอนอำนาจนะครับถึงแม้ว่าเขาจะแพ้การเลือกตั้งประธานาธิบดีก็ตาม อย่างไรก็ตามเรื่องนี้คงเห็นนะครับว่าต้นแบบของประชาธิปไตยนะครับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขเนี่ย ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับ democracy หรือประชาธิปไตยนะต้นแบบที่สำคัญกำลังเขาเรียกว่ามันมีมากจนเกินไป เละเหมือนกัน นะครับ ในขณะที่ประเทศอื่นๆอย่างซูดานเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ากลับกลายเป็นประเทศที่เกิดสงครามโควิด -19 ตอนนี้ก็ทะลุ 49 ล้านจะ 50 ล้านเข้าไปแล้วนะครับใกล้ 50 ล้านเข้ามาทุกทีทุกทีทุกที คนเสียชีวิตก็เพิ่มต่อเนื่องโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่น่าจับตามองในประเทศไทยมีคนเสียชีวิตไป1รายนะครับจากผู้ป่วยเบาหวานและจู่ๆก็ติดโควิด -19 ขึ้นมานะครับจาก State Quarantine นะครับ เป็นสถานที่กักโรคนะครับที่รัฐบาลไทยทำการกักโรคไว้ สิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมถึงแม้ว่าหุ้นจะดีขึ้นแต่ว่าเศรษฐกิจของโลกยังคงปั่นป่วนนะครับถึงแม้ว่ามีรายงานโจไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแต่การไม่ยอมรับผล นะครับการเลือกตั้งของทรัมป์นั่นสะท้อนให้เห็นว่าอเมริกันย่อมเกิดความวุ่นวายการจลาจลเกิดขึ้นในหลายพื้นที่อย่างคงค้างเพียงสงครามกลางเมือง นะครับที่กำลังใกล้อุบัติขึ้นมาทุกทีจับตามองนะฮะว่าสหรัฐอเมริกาจะจบยังไง แต่อย่างไรก็ตามในเชิงสถิติแล้วหลังจากวันที่ 13 พฤศจิกายนเป็นต้นไปสถานการณ์ทั่วโลกจะเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทยน้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกันเมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกันเมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา